เหมือนข้างล่างจะเป็นอันดับหนึ่งอย่างนั้นเลยก็มาดิครับเดี๋ยวอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามก็มาเลยครับผมบอกเลยพี่เอาหมดพี่เอาหมดนะ ใครก็ได้ใครก็ได้อะจังหวะเนี้ย
Slowly kisses passing by the river.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมอยู่กับผม PREWERTH วันนี้เราก็อยู่กับเกม ARSENAL นะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่น ARSENAL หลังจากที่เราไม่ได้เล่นมานานนะผมเราเล่นอาร์คมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวแต่เราไม่ได้มาเล่น ARSENAL สักทีเลยวันนี้ผมก็ได้มาเล่น ARSENAL นะผมเพราะว่าไม่มีอะไรจะทำนะครับก็เอาคนละเม็ดไปดิครับก็หลับยาวนะครับบอกเลย เฮ้ย เหมือนข้างล่างจะเป็นอันดับหนึ่งอย่างนั้นเลยก็มาดิครับเดี๋ยวอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามก็มาเลยครับผมบอกเลยพี่เอาหมดพี่เอาหมดนะ ใครก็ได้ใครก็ได้อะจังหวะเนี้ย เฮ้ย พี่มันเอาสุดนะน้อง เรียบร้อยครับ พี่มันเก็บหมดคนเดียว โอ้โห บอกเลย วิ่งมาอย่างนี้ไม่ได้กินผมหรอกนะครับ เหมือนข้างหลังจะยิงผมไหมเมื่อกี้ เหมือนได้ยินเสียงแวบๆนะครับนี่ไงอยู่ตรงนี้นี่เอง อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนยิงโดนยิง หลบก่อนครับผม ใช้กลยุทธ์วิถีชีวิตเหมือนชนเผ่าไม่ใช่ละ ใช้ step นะผม step ในการหลบหลีก แล้วก็รอเลือดรีครับผมเรียบร้อยครับ บอกเลยโอ้โหเรียบร้อย จบเกมครับผมเพื่อนเราได้นะครับ ถือว่าไม่เป็นไรนะเราเข้ามากลางๆเกมนะผม <laughs> ก็อาจจะไม่ได้ที่หนึ่งเพราะว่าแต้มมันนำมันเก็บไปไกลแล้วนะเราเก็บไม่ทันอยู่แล้วนะครับ โอเคต่อไปอยากให้เป็น standard มากเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมกดไปดูก่อนว่ามีกล่องอะไรน่าสนหรือเปล่านะครับมาดู skin กันดีกว่า เฮ้ย skin คือ rare ที่สุดอะเอเลี่ยนผมมีแล้วนะครับเอออันนี้ผมก็มีแล้วนะคือ rare ๆเนี่ยผมมีเกือบหมดแล้วนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยว่าเอเลี่ยนผมมีจริงๆไหมนี่เห็นไหม เอเลี่ยนนะครับทุกคนดู มันสวยไหมวะเออผมไม่รู้ว่ามันสวยหรือเปล่านะดูเห็นไหม ผมมีแล้วนะครับก็เลยเออ ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่เออคือผมมีแล้วอะ คือผมอยากให้มันมี skin ใหม่ๆมามากเลยนะ skin สวยๆสักนิดนะครับ คือว่าเหมือนพวก skin พวกนี้ผมจะเก็บหมดนะ <laughs> ผมจะเอามาหมดแล้วนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฝั่งนู้นเข้าเอาอ่ะเอากับพี่เหรอน้องเอาพี่มันยากหน่อยเพราะพี่นี่มันแม่นนะครับ บอกเลยพี่นี่มันแม่นจริงๆเฮ้ย เขาไปไหนกันหมดวะนี่ไง อันดับหนึ่งฝั่งนู้นเหรอ ลูกกี้เหรอ ลูกกี้ฝั่งนู้นเหรอ พี่เก็บได้อยู่แล้วบอกเลยพี่เก็บหมดนะ เฮ้ยฝั่งนู้นมาลูกกี้เหรอครับลูกกี้เหรอ เขาเรียกว่าอะไรวะอ่าคนที่มี ออออร่าเออทุกคน คนที่มันมีออร่าเฮ้ย X X X Tentacion ด้วยว่ะ เฮ้ยเขา X เขาตายแล้วไม่ใช่ ทำไมเออมันอยู่ในมาเล่น ARSENAL ได้เป็นไปไม่ได้นะ <laughs> เป็นไปไม่ได้นะครับ นี่แอบอ้างแอบอ้างชื่อเหรอน้อง แตกไปดิ แอบอ้างชื่อแอบอ้างชื่อ <laughs> ก็ เออ ตอนนี้เราอยู่อันดับหนึ่งนะผมเหมือนฝั่งนู้นจะมีแค่สามคนนะครับ ถือว่าน้อยมากๆเลยนะผมยิงไม่สนุกนะอย่างนี้ แบบพี่อยากโดนโดนลุมแบบทีละสี่ทีละห้าเลยอ่ะน้องๆเอออยากโดนอย่างนั้นนะครับ แต่นี่เขามีแค่สามคนไง ลุมพี่ยังไม่สนุกเลยฮะ โอ้โห แลกไม่ได้ผม เอ็ก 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 เทนทาชิออนเอาผมว่ะ เฮ้ยเอาเรื่องนะครับคนนี้ แม่นใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยมีคนเล่นในมือถือด้วยนะครับ คนเล่นในมือถือส่วนมากผมเจอแบบเก่งๆทั้งนั้นนะครับยิงคมๆทั้งนั้นนะครับ ไม่รู้ว่าเขายิงได้ยังไงนะ แต่ยิงคมจัดอะครับทุกคน แบบถ้าผมยืนแรกเนี่ยผมตายนะเออคือเขาคมจริงนะครับ ฝั่งไหนนะเฮ้ยรถไฟมา ลูกสองร้อยเมตรไปดิครับจังหวะนี้เฮ้ยเทนทาเชียนไหมเนี่ย ไม่ใช่ครับผม นี่สไนเข้าหัวไป บอกเลยโอ้โหเฮ้ยเอ็กเอ็กเขาเอาผมว่ะ เฮ้ยเอ็กเขาเอาผมหมดทุกคน เอาเรื่องจัดครับผมยิงแม่นเหมือนกันแล้วเนี่ย บอกเลยพี่นี่ ได้เวลาเผาแล้วครับทุกคน เผา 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 <laughs> เผาไม่โดนว่ะอุ้ยอยู่ไกลตรงนู้นเฮ้ยโดนแล้วโดนละ เจ็บไปครับโอ้โหเรียบร้อยโอ้โหกีตาร์ ขึ้นฟ้าเลยครับจังหวะนี้ นี่นี่เห็นเห็น ยิงดักครับยิงดักหน้าไว้ก่อนครับ เอาตายหนึ่งครับ ตายสองครับ ออร่าอย่างนี้ต้องเจอเรายิงแน่นอน เราจะมาล่าเอ่อตัวที่เป็นออร่ากันนะครับ เป็นระเบิดครับผม เฮ้ยโอ้โหโดนข้างหลังเข้าอ่ะ เฮ้ยคนนี้เขาเอาอ่ะถืออูซี่เหรออูซี่คู่มาฆ่าพี่เหรอน้อง พี่ไม่ปล่อยให้น้องได้ฆ่าพี่คนเดียวหรอกนะ เฮ้ย ปืนนี้มัน burst นี่หว่า ถึงว่าเป็น auto โอ้โห เมื่อกี้กดค้างไปเลยนะครับ ตัวเองเกือบตายแล้วไหมล่ะ นี่มาดิครับก็มาดิครับ พี่เอาหมดนะพี่เอาหมดนะบอกเลยเฮ้ยเฮ้ย พี่เอาหมดนะน้อง อุ้ยโดนโดนแต่ไม่โดนหัว นัดเดียวไม่ตายนะครับ ตรงนี้มีอีกตรงนี้มีอีก โหเยอะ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 จริง คนเริ่มเข้ามาแล้วครับผมแต่ ยังไม่เยอะมากครับผมผมแบบอยากโดนลุมทีละสองทีละสามเลยนะครับ มันมีคนอยู่บนหลังคาว่ะแต่ตายไปแล้ว เขาอยู่ไหนกันครับเนี่ยโอ้รุ่นไงอยู่ฝั่งตรงข้ามหมดเลยครับลูกซองพันเมตรครับปืนพกครับผมโอ้โห ตอนนี้ได้เข้าสู่เอ่อโหมดมีดทองแล้วนะครับ ใครเอ่ยโอ้โห เกือบฟันหลังครับผมโอ้โหฟันหลัง X ไม่ได้เฮ้ยผมไม่ได้กิน X อย่างนั้นเลย เฮ้ยเขาเอาเรื่องคนนี้ คนนี้เขาจุกเก่งนะครับคนนี้ เดี๋ยวนะ แบบนี้มันกว้างด้วยสิ สิ่งกีดขวางไม่ค่อยมีนะครับ อาจจะล้วงเข้าไปลึกๆยากหน่อย แต่บอกเลยว่าระดับผมแล้ว ได้หมดอยู่แล้วครับผม มีหรือเปล่าตรงนี้ นี่ครับผม หลังหักไปครับ <laughs> โอ้ยโดนรถไฟชน <laughs> หลังหักแล้วก็โดนรถไฟชนเลยนะครับ โอ้โห จี จี ไปครับ น้องๆ บอกเลย เฮ้ย มีคนตึงเหมือนกันนะเนี่ย อยู่เนี่ย โอเคครับผม ต่อไปอยากเล่นเป็น Kitchen มากกว่านะครับ เป็น auto แล้วกัน ไม่ค่อยชอบ Monkey สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า มันเอ่อไม่ได้เอ่อขึ้นอยู่กับการยิงนะครับ มันขึ้นอยู่กับการเก็บแต้มนะครับ ผมไม่ค่อยชอบนะครับ เก็บกล้วยอ่ะ เออ มาสุ่มอะไรดี มีดเหรอ มีด เออ เฮ้ย เหมือนผมจะไม่มีไอ้นี่ว่ะ เหมือนผมจะไม่มีหมดว่ะ ผมเหมือนผมจะไม่มีแรแต่ผมมีเคียวอ่ะ เออ อืม เอ้ย ผมมีแรที่สุดแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ผมใช้เคียวดีกว่า แล้วก็ skin ผมไม่ชอบ เอ่อ skin เอเลี่ยนว่ะ ชอบ ชอบ skin นี้นะครับ มันแสบตาดีนะครับ มันเป็นนีออน นีออนดี โอเค random ปืนอย่างนั้นเลย อย่างนี้ก็ สวยดีครับ เป็นเก็บคะแนนครับผม ใครได้เยอะที่สุด ภายในสามนาทีก็จะได้แชมป์ไปครับผม บอกเลย พี่ต้องเก็บหมดอยู่แล้ว พี่ต้องเก็บคะแนนให้ได้สูงสุดอยู่แล้วครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะเท่าไหร่นะ เออเคยเจอสูงสุดที่ผมเคยเจอก็คือสองร้อยครับผม แต่เป็นแฮกเกอร์นะ เออ แต่เป็นแฮกนะครับสองร้อย แต่ที่ผมเคยเก็บสูงสุดก็คือหนึ่งร้อยนะครับ แต่หนึ่ง โอ้โห มาซ้อนสองครับผม ผมโดนยิงไปก่อนเลยตายก่อนนะครับ เมื่อกี้ ถ้าผมไม่โดนยิงก่อนผมน่าจะเก็บหมดนะเมื่อกี้ อุ้ยอุ้ย โอ้โห โอ้โห ไม่รู้จะยิงคนไหนครับ แบบ โลกมากเมื่อกี้ เข้าทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ ยิงมั่วไปครับ อาร์ พี จี ครับผม โอ้ ถ้าเป็น อาร์ พี จี นี่เก็บยากนะครับผม ขอเป็นปืนกลน่ะ ปืนกลรัวๆ นิ่งๆอ่ะทุกคน เฮ้ย ลูกซองครับผม ลูกซอง สเปซนะครับ บอกเลยรัวมาก แต่เก็บระยะไกลยากครับผม แต่เก็บหมดแน่นอน เฮ้ย ไม่ตายครับผม ปิงครับ ปิง เขาน่าจะปิงนะครับ เฮ้ย โดนสอยครับผม อุ้ย ปืนนี้ อยากได้ อยากได้นะครับ อุ้ย ลูกซองว่ะทุกคน ถือว่าชอบอยู่ ตุ้ม ซองนี้ยิงไกลได้ครับผม แรงด้วย โอ้โห ไกลได้แต่ไม่ตายครับ เมื่อกี้โดนไม่กี่นัดที่ปืนนี้ แค่สองลูกเองเหรอ มันจะพอไหมเนี่ย ไม่พอก็ต้องพอครับ แตกหนึ่ง โอ้ย แตกหนึ่งเอง มีดสับหลังไปครับผม คนนี้เขาไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่ เราก็เลยสับได้นะครับ เจอคนเป็นๆหน่อยนี่แบบ สู้ยากเลยครับผมจังหวะนี้ แตกหนึ่งครับ ออร่าอุ้ยเก็บไม่ได้วะ หลบก่อนหลบก่อนแตกหนึ่งแตกสอง ปืนนี้ยิงยากพอสมควรครับผม แต่มันมีศูนย์เล็งให้นะผมแต่เรา ไม่ค่อยใช้นะ มันดูลำบากยังไงไม่รู้โอ้โหโดนข้างหลังมา <laughs> โดนเข้าหลังอย่างรวดเร็วนะครับโอ้โหลูกซองอันนี้ชอบนะแต่มันต้องเป็นระยะใกล้อ่ะ ถ้าเป็นระยะไกลนี่ยิงยากนะครับ ยิงง่ายอยู่แต่มัน damage น้อยนะครับ นี่ ระยะกลางๆนี่บอกเลยเก็บ เก็บหมดนะครับระยะกลางๆ เป็นไง บอกแล้วลูกซองนี้ดีจริงครับผม ชอบเลยครับผมปืนนี้ เราจะได้เอ่อคะแนน ครึ่งร้อยหรือไม่ต้องมาดูครับโอ้โห คนนี้ก็เห็นผมก่อนนะครับผม ก็เลยเก็บผมได้นะครับเฮ้ยปืนกลมาสักทีนะครับหลังจากรอมาอย่างยาวนาน มี scope เลยนะปืนนี้ เฮ้ย แต่โดนตุ๋ยอย่างนี้ก็ไม่เอานะครับ เฮ้ยเพื่อนลูกซองควางเก็บหมดเลยว่ะ เฮ้ยเขาเอาเรื่องจังวะคนนี้ อุ้ยฝั่งนี้เยอะเยอะเยอะเข้าหัวหนึ่ง เหตุผลที่ผมไม่ชอบใช้ศูนย์เล็งก็ประมาณนี้แหละครับ <laughs> ยิงไม่ค่อยโดนครับผม โอเคได้ห้าสิบเจ็ดคะแนนครับผมครึ่งร้อยนะครับ ถือว่าผ่านอยู่นะผมคะแนน เอาเรื่องอยู่นะครับฝั่งนู้น มีคนเก่งๆเยอะเลยนะครับ มีคนเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบสองด้วยว่ะ เฮ้ยเอเจนซี่น่าสนรีเจนซี่ก็ competitive ก็น่าสนนะครับ ก็โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้เนาะสำหรับเกม ARSENAL ถ้าใครชอบนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันด้วยนะครับขอบคุณครับ